เป็นสูตรเทียบสูตรวัดใจซึ่งมี 12 ตัวด้วยกันในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนที่จะถึงนี้ส่วนตัวชอบ 46 กับ 36 ครับอ่ะ2ตัวแค่นี้จบเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วย ฝั่งโขงใครที่สมหวังแหม3ตัวตรงๆนะครับทั้ง ธูปเสี่ยงทายโค้งสุดท้าย
แสดงว่าไอตัว
กับเพื่อนบ้านพัฒนา
AI ที่เราให้ไปเมื่อตอนเย็น
เย็น วันที่
เป็น 475 ใช่ไหมฮะ
24 กันยายน 2568 ครับ 3 ตัวตรงเรียกว่า
2 4
3 ตัวตรงๆโค้งสุดท้ายแหมหลายคนก็สมหวังหลายคนก็ผิดหวังนะครับ
2475 แล้วก็ เราจุดธูปวันนี้เสี่ยงทายได้ตัวเลขเหมือนกันเลยนะ กับ AI ก็คือ 475 415 ก็ได้ โอ้โห เป๊ะๆเลยสาธุสาธุครับ
ในส่วนของ AI ต้องแปลงครับ ต้องแปลงก็ถือว่าเข้าอยู่นะ2ตัวนะฮะในส่วนของสูตรคิดสูตรคำนวณของผมหลุดนะครับต้องบอกว่าหลุดงวดหนึ่งแต่ในสูตรที่ ให้ไป อีกสูตรหนึ่งนั้นจะเป็นสูตรเทียบนะเป็นสูตรเทียบสูตรวัดใจซึ่งมี12ตัวด้วยกัน12คู่นะครับแหม44ล่างอย่างเดียวชุด12คู่ในวันนี้นะครับและก็อาทิตย์นี้ที่เราให้ไปมี12คู่ด้วยกันก็เลือกเอาเลยนะฮะจริงๆแล้วผมให้ไปทั้งหมดฮะเป็น ใช้สูตรเทียบแล้วก็สูตรวัดใจคือไปทั้งหมดเลยล่างอย่างเดียวนะฮะล่างอย่างเดียวก็สมหวังกันไปหลายท่านหลายคนนะครับบางคนก็รอดูมองดูเฉยๆยังไม่แน่ใจขอดูไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเอาเป็นว่าในงวดนี้เราสมหวังกันพอสมควรไม่ว่าจะเป็น4 4หรือ3ตัวนะครับ ในส่วนของเลขธูปเสี่ยงทายคือ415นี่เอง475 415ธูปเสี่ยงทายเราได้แบบ เน้นๆเลยทีเดียวจับตาในวันต่อไปศุกร์ที่26กันยายนนี้จะได้ตัวไหนคอยติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยในวันศุกร์ที่26กันยายนที่จะถึงนี้ส่วนตัวชอบ46กับ36ครับอ่ะ2ตัวแค่นี้จบเลย <laughs> เอาใครชอบคอมเมนต์บอกด้วยนะงวดต่อไปศุกร์ที่26 3646ครับอ่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะฝากติดตามด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ว่าจะเป็น YouTube ทางเพจนี่แหละที่ผมลงไปเนี่ยฝากติดตามด้วยนะฝากแชร์ด้วยขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ